สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่ สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะครับหรือว่า MRT บางซื่อนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมมาถ่ายคลิปในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับหรือว่าบ่ายสี่โมงสี่สิบนาทีนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปการเดินเท้านะฮะจากจุดของ MRT บางซื่อตรงนี้ครับแล้วก็จะใช้บริเวณจุดทางออกที่สองครับไปยังจุดของ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะเนี่ยครับเขามีป้ายเขียนบอกนะฮะถ้าใช้บริเวณจุดทางออกที่หนึ่งเนี่ยจะไปบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะฮะ ส่วนถ้าใช้บริเวณจุดทางออกที่สองเนี่ย ก็จะไปทางสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับแต่ตรงป้ายเขาเขียนว่าสถานีรถไฟบางซื่อนะจริงๆนี่ต้องเรียกเต็มๆก็คือสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ นะครับก็จะใช้บริเวณทางเดินตรงออกไปด้านนี้นะฮะแล้วก็ จะเดินบริเวณจุดทางออกที่สองนะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลกันมากครับสำหรับจุดของสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อกับทางด้านของ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ นี่ครับป้ายสีแดงๆนี่ก็จะเป็นป้ายที่เขียนไปยัง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับแล้วก็จะมีป้ายที่เขียนไปยังสถานีชุมทางบางซื่อด้วยนะฮะ ส่วนจุดที่หนึ่งเนี้ไม่เกี่ยวนะครับจุดที่หนึ่งนี่จะไปทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะฮะ เนี่ยตรงนี้นี่ก็มีผู้โดยสารนี่ เดินมาสัญจรผ่านไปมาใช้บริการตรงจุดนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณพื้นที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารด้วยนะฮะ นะครับตรงนี้นี่เดี๋ยวหยอดเหรียญไปนะฮะ เป็นบัตรตั๋วโดยสารนะครับ อ๋อ มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ นะครับตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็น จุดของตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะไปซื้อกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็สามารถซื้อตรงนี้กันได้นะฮะ นะครับเดินตรงไปก็จะเป็นจุด ทางออกที่สองเพื่อไปสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ นะครับด้านนี้นี่ก็มีเป็นของขายนะเป็นพวกสลัดนะครับ มีเป็นขนมปังแล้วก็พวก ของกินนะครับหรือว่าพวกอาหารว่างพวกนี้นะ เนี่ยตรงด้านนี้นี่ผู้คนนี่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปยัง จุดของสถานีรถไฟหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เนี่ยผู้โดยสารเดินออกมากันเยอะนะครับก็ถือว่าเป็น จุดเชื่อมต่อกันครับระหว่างสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินตรงนี้ฮะแล้วก็ จุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงรวมถึงรถไฟทางไกลด้วยนะฮะ ในตรงด้านนี้นี่มีเป็นจุดของตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ แล้วก็ตู้ True Money แล้วก็ ตรงนี้นี่จะเป็นตู้จำหน่ายพวก น่าจะเป็นยาหม่องนะ ออกของ ยาหม่องตาถ้วยทองนะครับ นะครับเดี๋ยวเดินตรงไปแล้วก็เดินเลี้ยวขวานะฮะก็จะเป็นจุดที่จะออกไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อครับ ช่วงนี้นี่ใกล้ที่จะห้าโมงเย็นแล้วก็จะมีผู้คนนี่เดินผ่านสัญจรไปมากัน พอสมควรนะฮะ วันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศของวันธรรมดาหรือว่า วันทำงานปกตินะครับ ก็จะมีผู้โดยสารนี่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ ผู้โดยสารก็จะมีทั้งมาใช้บริการทั้งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าจะใช้บริการรถไฟฟ้าจุดของสายสีแดงแล้วก็ ใช้บริการของรถไฟทางไกลนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับหรือบางส่วนเนี่ยก็จะ ใช้เดินทางไปยังเส้นทางของรถไฟชานเมืองนะที่ส่วนใหญ่นี่จะมีจุดหมายปลายทางอยู่บริเวณพื้นที่โซนภาคกลางนะที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ก็ปัจจุบันนี่สำหรับสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเนี่ย ก็ไม่มีรถไฟทางไกลมาเข้าจอดแล้วนะฮะเพราะว่า รถไฟทางไกลเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันหมดแล้วนะครับ ตรงสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเนี่ย ปัจจุบันนี่ก็จะมีแค่พวกรถชานเมืองนะฮะ ที่จะวิ่งในระยะทางที่ไม่ไกลนะครับอย่างไปที่สระบุรีนะครับ ไปลพบุรีนะครับไป นครปฐมนะครับไปทาง ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางให้เลี้ยวขวานะฮะสำหรับ จุดทางออกที่สองนะเพื่อไป สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ ส่วนด้านซ้ายนี่จะเป็นจุดทางออกที่หนึ่งครับที่จะเชื่อมต่อกับ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับ เนี่ยก็มีป้ายบอกพิกัดอย่างชัดเจนฮะ เลี้ยวซ้ายนี่ทางออกที่หนึ่งครับไปบริษัทปูนซีเมนต์ไทยครับส่วนเลี้ยวขวานี่ก็ไป สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปแล้วก็จะเจอกับจุดของ บันไดเลื่อนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวพอขึ้นบันไดเลื่อนนี้ก็จะเจอกับ จุดของทางออกแล้วก็จะเดินข้ามฝั่งเพื่อไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเดินเท้าที่สถานีรถไฟฟ้าชุม สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะแต่ตรงนั้นเนี่ย เป็นคลิปการเดินจาก MRT บางซื่อไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของรถไฟทางไกลแล้วก็ จุดของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนมา เดินจาก MRT บางซื่อนะครับไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ อ๋อตรงนี้นี่มีคนนั่งอยู่ด้วยนะ นะครับจุดของบันไดเลื่อนนะฮะ เดี๋ยวพอขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะพบกับ ทางออกด้านนอกนะครับแล้วก็จะข้ามถนนนะครับแล้วก็จะถึงแล้วนะครับสำหรับสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะ ปัจจุบันนี่ก็ความสำคัญนี่ก็ถูกลดลงไปนะฮะ เพราะว่ารถไฟทางไกลส่วนใหญ่นี่ก็ไปประจำอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เนี่ยครับอยู่ด้านนี้นี่เองนะสำหรับ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ อ๋อตรงนี้นี่มีพวกวินมอไซค์ จอดอยู่ด้วยนะ นะครับวินสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ อยู่คนละฝั่งส่วนตรงนี้นี่ก็ด้านหน้านี่ก็จะมีพวกรถแท็กซี่จอดนะฮะ เนี่ยเดินข้ามฝั่งไป นะครับก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับจุดของ สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ นี่ก็เป็นการเดินนะครับจาก MRT บางซื่อหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบางซื่อนะฮะ มาที่จุดของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ตรงด้านนี้นี่จะเป็นห้องน้ำนะฮะ ก็เนี่ยครับสภาพในปัจจุบันนะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บรรยากาศก็ ดูหงอยๆลงไปนะครับสำหรับจุดของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ เพราะอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ไม่มีรถไฟทางไกลมาเข้าจอดเนี่ยก็ ผู้โดยสารนี่ก็มารอรถไฟกันน้อยลงนะครับ ทั้งพวกสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็รวมถึงสายใต้นะฮะ ไม่มีมาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารตรงจุดนี้แล้วนะครับย้ายไปอยู่ตรงฝั่งด้านนี้นะครับก็คือ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็ย้ายไปหมดเลยนะครับทั้งสายใต้สายเหนือแล้วก็สายอีสานหรือว่าสายตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับจะเหลือแค่พวกรถไฟชานเมืองนะฮะ ที่จะวิ่งไปลพบุรีอยุธยานะครับ ไปทางด้านของ นครปฐมนะฮะ ไปทางราชบุรีนะครับ ก็ระยะทางนี้ก็ไม่ไกลกันนักนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ของโซนภาคกลาง นี่บรรยากาศ กำลังจะเข้าใกล้ห้าโมงเย็นนะครับนี่ก็พอมีผู้โดยสารนี่มารอ รถไฟนะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีพวก รถไฟชานเมืองนี่มาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานนะผู้โดยสารส่วนใหญ่นี่ก็ อาจจะเป็นพวกกลุ่มคนทำงานนะครับ ในพื้นที่ของชานชาลาชานชาลาที่สองนะ นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะสำหรับ
โปรดทราบ
สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วก็
ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่ง
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรี
เดินข้ามฝั่งไปก็ถึงกันแล้วนะฮะ
มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สามค่ะ
อ๋อต่อไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นรถไฟที่จะวิ่งไปทางลพบุรีครับ กำลังจะมาเข้าจอด
โปรดทราบขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่ง
รับส่งผู้โดยสารนะฮะ กำลังจะมาจอดที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อตรงนี้นะ
เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีลพบุรี
เนี่ยครับโฆษกเขาประกาศอยู่ตรงจุด บริเวณชานชาลาที่สามนะฮะ
มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
รถไฟกำลังจะมานะครับเป็นรถไฟชานเมืองที่จะมุ่งหน้าไปทางลพบุรีนะฮะ
โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่สามค่ะ
ก็มีผู้โดยสารจำนวนหนึ่งครับมา ยืนรอกันนะ ด้านนี้นี่เป็นห้องรับรองนะครับของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ ห้องเฉพาะพนักงานครับ ส่วนตรงจุดนี้นี่จะเป็นจุด จำหน่าย พวกตั๋วโดยสารนะครับเป็นแบบรายวันนะฮะ ด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น ตารางเดินรถนะครับ แนวก็เป็นตารางที่เขาปรับเปลี่ยนล่าสุดแล้วนะครับหลังจากที่รถไฟทางไกลนี่ก็ ย้ายไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ขบวนต่อไปนี่กำลังจะมาเข้าจอดนะเป็นขบวนชานเมืองครับกรุงเทพลพบุรีเป็น ขบวนสามศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยครับ จากต้นทางที่สถานีหัวลำโพงเนี่ยมาที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อเนี่ยจะถึงตอน สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะฮะ แล้วก็จะไปกำหนดถึงปลายทางเนี่ยตอนช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ก็มีเดินรถทุกวันนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีไปตามสถานีต่างๆนะลพบุรีชุมทางบ้านภาชีนะ มีชุมทางแก่งคอยในจังหวัดสระบุรีสุพรรณบุรีนะครับนครสวรรค์ตะพานหิน ตะพานหินนี่พิจิตรนะครับบ้านตาคลีนครสวรรค์พิษณุโลกนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็ รู้สึกว่าจะเป็นเที่ยวล่องเข้าสถานีหัวลำโพงนะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือบรรยากาศในปัจจุบันของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะฮะ พวก ร้านขายของต่างๆนี่ก็ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับโอ้รู้สึกว่า โอ้โหน่าจะถูกโละออกไปหมดนะครับเนี่ยร้านขายของบริเวณที่ตั้งเรียงอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ นี่ก็คือสภาพปัจจุบันนะฮะในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของการเดินเท้าครับจากสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อครับ มายังจุดของสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ